รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมตามเวลา บ่ายโมงห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับ พบกันที่ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของโรงพยาบาลสุขุมวิทก็เฉพาะวันอังคารกับวันพุธครับ ข้อมูลความรู้จากโรงพยาบาลสุขุมวิทในวันนี้ยังคงเป็นเรื่องของ การผ่าตัดซ่อมเข่า ซึ่งถือว่ามีจุดเด่น มากทีเดียว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่ง ผ่าตัดกระดูกอ่อนเนี่ยน้อย สองก็คือมีระบบการฉีดยาเข้าเส้นประสาทใช้เทคโนโลยีการแพทย์ช่วยนะครับ เพื่อจะให้ ได้ ทราบเลยว่าจุดที่จะฉีดเข้าไปนั้นคือตรงไหนเข้าไปได้อย่างแม่นยำ เสร็จเรียบร้อยแล้ว การผ่าตัดก็ไม่ได้ต้องเจาะแผลใหญ่ เพราะว่าเป็นการซ่อมเฉพาะที่ นะครับ ก็เลยทำให้ คนไข้เนี่ยได้ประโยชน์ในเรื่องของไม่ต้องไปพักฟื้นนานนี่แหละครับ คุณหมอชินันดร พุทธานนท์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านกระดูกและข้อประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทมีข้อมูลมาอธิบายในส่วนนี้ของ ยู เค เอ ซึ่งเป็นการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาในเรื่องของโรคเข่าเสื่อมกับผู้ที่เขาเจออุบัติเหตุที่เข่านะครับ รวมทั้งจากการเล่นกีฬาด้วยไปติดตามท่านได้เลยครับ
โครงสร้างของกระดูกหัวเข่ามีอะไรบ้างนะฮะทีนี้เรามาดูตรงโมเดลตรงนี้ กระดูกหัวเข่าเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็คือจะเป็นส่วนใน ส่วนนอกและอีกส่วนหนึ่งที่ไม่มีในโมเดลนี้ก็คือส่วนที่เป็นลูกสะบ้า การการทำ ยู เค เอ หรือ ที เค เอ เนี่ยก็คือการ resurface หรือการเปลี่ยนหน้าสัมผัสของตัวกระดูกนะครับ ก็คือเราจะทำการ ตัดตัวกระดูกที่มีปัญหาออกก็คือตัวตัวกระดูกอ่อนนะครับแล้วก็ทำการคลุมด้วยตัวเหล็กนะครับทั้งฝั่งทั้งฝั่งกระดูกต้นขาและกระดูกหน้าแข้งนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้ก็จะมีเหล็กแล้วก็จะมีตัวพลาสติกรองอยู่ตรงกลางซึ่งตรงนี้ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องการการการเจ็บเวลามันสัมผัสกัน ยู เค เอ เนี่ยเราตัดกระดูกน้อยนะครับไม่ไปตัดเส้นเอ็นนะฮะมีความรู้สึกเป็นธรรมชาติแผลก็ไม่ได้ใหญ่มากเสียเลือดน้อย นะฮะเพราะฉะนั้นการพักฟื้นเนี่ย เร็วนะครับคนไข้จะหายเร็วแล้วก็เจ็บไม่เยอะ เพราะว่าอย่างที่เรียนไปข้างต้นก็คือ เราตัดกระดูกน้อยนะครับแล้วก็เส้นเอ็นเนี่ยเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะครับ แล้วบวกกับว่าเรามีทีมดมยานะครับที่หลังจากฟื้นตัวดีขึ้นแล้วนะครับทีมแพทย์ก็จะเข้ามาประเมินว่าทำกายภาพแบบไหนโปรแกรมไหนเนี่ยเหมาะกับคนไข้นะครับทีนี้ก็อยากจะฝากนะครับว่าสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะครับหรือใครที่อาจจะมีเจ็บเข่าบ้างอยู่แล้วนะครับว่าเราควรจะดูข้อเข่ากันยังไงเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะใช้วิธีง่ายๆแบบนี้ครับก็คือการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าเราลองมาจินตนาการดูนะว่าคนที่แบบกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ย น้ำหนักเวลาเดินเนี่ยมันก็จะลงไปที่กระดูกกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นเอ็นรอบๆหัวเข่า เต็มๆนะครับการที่เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ยมันก็จะช่วยแชร์เวทหรือแบ่งน้ำหนักที่ลงไปกระทำกับข้อเข่า นะครับ ทีนี้พอเรามาพูดถึงแรงที่มากระทำกันในข้อเข่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักเนี่ยมีบทบาทมากนะครับในการที่ทำให้เกิดอาการเจ็บอาการเข่าเสื่อมนะครับแล้วการ สึกของกระดูกอ่อนทั้งหลายเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครที่มีอาการขั้นต้นที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยก็เข้ามาปรึกษากันได้นะครับว่าการรักษาควรจะเป็นแบบไหนเราจะได้แพลนการรักษาไปด้วยกันนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่ รายการอุ่นใจใกล้หมอขอฝากไปทบทวนดูด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาปรึกษาหมอดีที่สุดครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่ง ในช่วงต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องต่อเนื่องก็คือการผ่าตัดแบบ painless หรือว่าเจ็บน้อยเจ็บปวดน้อยเนี่ยนะครับ โรงพยาบาลสุขุมวิทมีเทคโนโลยีตรงนี้มาใช้ให้บริการกับผู้ป่วยด้วยพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่สองนะครับซึ่งก็ได้เรียนเอาไว้แล้วว่า ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าไปสู่การผ่าตัดเลย และคุณหมอที่เป็นศัลยแพทย์เนี่ยนะครับมีผู้ช่วยที่เอ่อเรียกว่าวิสัญญีแพทย์ครับหมอดมยาพูดง่ายๆแต่ว่า อาจจะไม่ต้องดมยาเพราะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีทางการแพทย์เนี่ยอย่างผ่าตัดไม่ได้ผ่าตัดใหญ่นะครับอาจจะใช้วิธีการฉีดยาเข้าเส้นประสาทซึ่งคุณหมอภาวินีอิ่มคงวิสัญญีแพทย์ประจำโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาอธิบายในเรื่องนี้ให้ฟังครับ
การผ่าตัดแบบ painless เนี่ยคือการผ่าตัดที่ใช้เทคนิคร่วมกันระหว่างศัลยแพทย์ และการระงับความรู้สึกของวิสัญญีแพทย์ เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการเจ็บปวดที่น้อยที่สุด ทั้งในระหว่างการผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดค่ะ หลักการของ painless surgery เราจะเริ่มดูแลผู้ป่วยตั้งแต่ก่อนผ่าตัด ระหว่างผ่าตัดไปจนถึงหลังผ่าตัดเลย ซึ่งเราจะใช้วิธีการที่หลากหลายผสมผสานกัน ใช้ยาต่างๆกันที่ออกฤทธิ์เสริมกันในการระงับปวด เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ประกอบกับเราต้องใช้เทคนิคของศัลยแพทย์ในการผ่าตัด เพื่อให้เนื้อเยื่อเนี่ยได้รับการบาดเจ็บเนี่ยน้อยที่สุด และใช้ระยะเวลาที่สั้น ในปัจจุบันนี้ในการผ่าตัด อย่างเช่นนะคะ เปลี่ยนข้อเข่าเนี่ยเรามีเทคนิคการฉีดยาชาเฉพาะที่บริเวณเส้นประสาทส่วนปลาย เพื่อช่วยระงับปวดหลังผ่าตัดได้ยาวนานขึ้น ซึ่งเราจะใช้เครื่องอัลตราซาวด์ในการช่วยระบุตำแหน่งของเส้นประสาท ทำให้เราสามารถฉีดยาได้อย่างแม่นยำ ทำให้ยาเนี่ยมีอาการชาที่นานขึ้นและมีประสิทธิภาพดีขึ้น และยังช่วยลดภาวะแทรกซ้อนหรือว่าผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยค่ะ จริงๆ แล้วผู้ป่วยแทบทุกคนสามารถเข้ารับการผ่าตัดด้วยวิธีแบบ painless surgery ได้ เนื่องจากว่าหลักการของมันก็คือทำให้ผู้ป่วยเนี่ยปวดน้อยที่สุด แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังในผู้ป่วยบางรายที่อาจจะมีโรคประจำตัว เช่น มีโรคหัวใจ มีโรคทางสมอง หรือว่ารับประทานยาละลายลิ่มเลือดหรือยาต้านเกล็ดเลือดอยู่ กลุ่มผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องได้รับการเตรียมความพร้อมและประเมินอย่างเหมาะสมจากอายุรแพทย์แล้วก็วิสัญญีแพทย์ เพราะว่าบางทีอาจจะต้องมีการความจำเป็นที่ต้องหยุดยา หรือเปลี่ยนยาบางชนิดก่อนเข้ารับการผ่าตัดด้วยค่ะ ข้อดีของ painless surgery นอกจากจะทำให้ผู้ป่วยปวดน้อยที่สุดแล้ว ยังจะสามารถทำกายภาพได้เร็ว ฟื้นตัวได้ดี ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใช้งานข้อเข่าได้ใกล้เคียงกับปกติแล้วก็ไวที่สุด แต่เนื่องจากว่าเรามีการฉีดยารอบเข่า ฉีดยาชา รอบรอบเส้นประสาทที่บริเวณเข่าร่วมด้วยเนี่ยทำให้ผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการชารอบเข่า หรือมีอาการกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง หลงเหลืออยู่หลังผ่าตัด ฉะนั้นเมื่อเริ่มเดินลงน้ำหนักหรือเริ่มทำกายภาพก็อยากจะให้ทำด้วยความระมัดระวังเพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากบอกผู้ป่วยทุกคนว่าถ้ามีอาการปวดหรือไม่สบายตรงไหน สามารถแจ้งแพทย์และพยาบาลในโรงพยาบาลนั้นได้ทันที ไม่ควรรอให้อาการปวดเกิดขึ้นมากเกินไป เพราะว่าเราสามารถป้องกันแล้วก็รักษาอาการปวดได้ ฉะนั้นไม่ควรมีผู้ป่วยคนไหนที่จะต้องฝืนทนต่ออาการปวดอีกต่อไปค่ะ
ก็จะเห็นนะครับว่า ข้อมูลความรู้จากโรงพยาบาลสุขุมวิทในเรื่องของการ ผ่าตัดซ่อมเข่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วง่ายๆไม่มีอะไรมาก แต่ว่านั่นก็คือจุดเด่น ที่จะทำให้ลดปัญหาจากโรคข้อเข่าเสื่อมหรือจากอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นแต่ว่ามีโอกาสที่จะไม่ต้องไปเปลี่ยนเข่าลูกสะบ้าเนี่ยนะครับทั้งก้อนเลยเปลี่ยนใหม่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่กว่าที่จะมาทำได้ในกรณีของ ยู เค เอ ที่คุณหมอชินันดรอธิบายไปแล้วขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอ พบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีครับ